นี่เรามีภารกิจตามล่าหา microwave ฮะ Are you okay? Are you sure? Are you sure, Samson? You gonna break it. You gonna break it. Oh! Don't break it. Oh! ตามติดชีวิตมาดามเหมืองทอง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เจฟฟี่ก็อยู่ที่ช็อปไรท์นะคะ เป็นห้างแบบไฮโซที่สุดแล้ว เปรียบเป็นพารากอนก็ว่าได้นะ เดี๋ยววันนี้เรามีภารกิจตามล่าหา microwave คุณผู้ชมเห็นไปแล้วว่าชีวิตเจฟฟี่มันปั่นป่วนมากๆ มันไม่มี microwave ไปจะได้ไหมภารกิจจะสำเร็จหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันขอเอาใจช่วยด้วยนะจ๊ะ
就不要，我们可以用就可以，简单的就可以了。
怎么怎么选啊？这样好吗？พี่มิงบอกว่าอย่าเอา microwave ให้เอาตู้อบ
这个给我们用就容易坏，很快。
เขาบอกว่าเดี๋ยวเปิดอะไรเปิดเข้าก็เรียบร้อยแล้ว
这个门这个门不好。
ซื้ออะไรดีคุณผู้ชมช่วยเลือกหน่อยพี่หมิงคือบุคคลที่ช่วยชีวิตผู้มีพระคุณของเจฟฟี่ที่ทำกับข้าวให้กินนั่นแหละ <laughs> ให้มีชีวิตรอดอยู่จนถึงทุกวันนี้ โอ เอ็ม จี โอ เอ็ม จี คุณผู้ชมอยากได้อะเฮ้ย มีอันนี้ด้วยอ่ะ โอ้อะไรยังไงนี่ อะไรยังไงนี่เจฟฟี่ไม่เอาแล้วตู้ตู้องตู้อบไม่เอาแล้วช้อปปิ้งก่อน I want to buy the mi- microwave,
Sorry. Okay.
but I want you to test it for me.
Oh, that's fine. I'm gonna do it for you.
Okay? Because we come from far away. What's your name?
I'm Samson.
Samson.
Yeah.
Nice to meet you, Samson.
Okay.
This is the one that we want, but we want to test it before.
Okay, that's fine. This is yeah.
Yes. ที่นี่เขาก็บริการดีนะ มาแล้วก็น่ารักเลย แต่ว่ามันจะเจ๊งไหมอะเวลาลองก็ไม่เจ๊ง แต่พอไปถึงบ้านแล้วเจ๊งไม่เอานะ Samson.
ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวเธอใช่ไหมเป็นคนผลักฉัน
How long you been working here? Oh, long time. Are you sure you putting here? You don't put it on the floor? Huh? Are you okay? Are you sure? Are you sure, Samson? You gonna break it. You gonna break it. Yeah, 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 yeah. มันคือความวุ่นวายที่ <laughs> Oh my god นี่คือการทดลองที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต เอาทดลองบนเก้าอี้ มันไม่น่าถูกต้ม You should put it on the floor. Yeah. Oh, okay. Okay, one, two, three.
Yes, working. Okay, I want this one, please. Samson, why you laughing?
Nothing.
<laughs> หัวเราะฉันอีกแล้ว ฉันต้องเป็นตัวตลกของพวกเธอ Samson, are you a manager? You are the manager here. O M G. It's good, it's good, it's good. ตอนนี้มีผู้จัดการมาทำให้เลยนะนี่มีหนุ่มมาบริการนะ ก็ไม่เสร็จสักทีเนี่ย รอมานานแล้วเนี่ย อยากไปช้อปปิ้งอย่างอื่นนะคุณผู้ชม เฮ้ยเก๋อะบอกว่าทำไมต้องถอดหน้ากากเออเดี๋ยวไม่มีฟันกัด โอ้โห โอ้โห Very creative ฮะได้โอเค good. Thank you so much, Samson. Bye bye. I will see you next time, okay? Bye bye. ไปดูจานชามก่อน เหมืองมันไม่สวยแล้วว่า เออโอ้这个好这个十一块我们งกพวกเรางก这种และอันนี้คือคนจีนเขากินข้าวใส่ถ้วย นี่เป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมคุณผู้ชมอู้没有盖子哦，这个好看，
啊，这个好看啊。
没有粉红色，我要这个颜色。
这个这个颜色
สิบเหรียญโอเค อยากได้เครื่องเขียนนะแต่ไม่รู้เอาไปทำอะไร แต่อยากได้อะเขาทำงานออฟฟิศทำไมเขาถึงไม่มีเครื่องเขียนอ่ะ เฮ้ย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 อยากได้อะเอาไปทำอะไรดีวะ เอาไปติดน้องเอาไปติดเอาไปเผื่อไว้เผื่อไว้
คือเล็กคือเล็กมันจะมันจะไม่ต้องใช้นะจริงๆแล้วอะสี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 ต้องใช้ไหมต้องใช้ไหม
เขาว่าถุงนี้ต้องมีความสำคัญกับการทำเหมืองอะเอาจริงๆอะเอาดีไหมสวยอะการไม่มีคนเบรกเนี่ย มันเป็นอะไรที่ทำใจยากเนอะจ่ายตังค์แล้วนะคุณผู้ชม หนึ่งสอง Here we go หมดไปหนึ่งพันห้าสิบเอ็ดเหรียญและนี่ก็คือห้างที่ใกล้ที่สุด ไฮโซที่สุด ห่างจากเมืองของเจฟฟี่ประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่ง เมืองนี้ก็คือชื่อว่าเมืองทาคาราดี มีสนามบินมีห้าง มีอะไรไฮโซเยอะแยะ เพราะเขาเป็นท่าเรือ แล้วก็มีทะเลด้วยคุณผู้ชม แล้วส่วนในห้างนี้ก็เหมือนประมาณเซ็นทรัลที่แบบว่าแบ่งล็อกขาย แล้วก็มี ShopRite เหมือนกับเป็นเอ่อซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ข้างใน นี่ค่ะ คือความไฮโซอลังการสรุปว่าเจฟฟี่ได้ microwave ปรบมือตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเจฟฟี่ก็ได้ microwave มาแล้วเอาพี่
Madam
I got the new
microwave.
Do you know this brand?
No.
No.
Sorry, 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 sorry.
ที่ของคอน่ารักมากเลยอะ Don't break it! Don't break it! Come here, come here, come here, come here. Up here!
Um,
Don't break it!
uh,
Oh!
ตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเป
It's okay?
yeah, I think.
Ta-da! ten years warranty. I can use it only like one and a half year.
Oh,
Oh no. Oh no, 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 no.
hey, you are strong. Wow.
Yay! Not working!
Power is not on. It's on.
Hey! Up here!
Madam, power is not on.
Hey!
I think you should on the power.
Try it, it's working. Okay, one, two, three. Yeah, it's working. Okay, I want this one, please. Hey?
Yeah, it's working.
Oh, the plug is not good.
Yeah. Yes.
Should we move it over there? Slowly, slowly, slowly. <laughs> I'm hungry. Quickly. <laughs> Quickly, quickly, quickly. Oh, okay. I will die, die. I will have nothing to eat. คือลีลายิ่งกว่าใครใน <laughs> ในโลกนี้ที่ฉันเคยเห็นมา ฉันไม่ไหวแล้วฉันหิว จะเอาไก่ปะเวฟอะเสียบปลั๊กเฉยๆอเพียได้หรือยัง ได้หรือยัง Try again. One, two, three.
Oh,
Yeah! <laughs>
wow.
Ah!
Yeah, it's stop.
It stopped!
Oh.
What happened here? Ah! Up here! Up here, up here, up here! Quickly, quickly, quickly! What is it? The cable is burning.
It's not good. Yes, yes, yes.
Hey! What to do?
This one is it. This, this one is boiling. It is.
But our office doesn't have enough space to put the microwave, but I'm really, really, really hungry. Uh. Quick, why are you dancing? <laughs> How about here?
Yeah, the socket will not go. This one is tripping.
How about put it in my office? <laughs> Let's go. เอ๊ะ干嘛？呃，明哥用不了。
干嘛用不了？
呃，插头插不了，要太大了，那个插头太大了，
嗯，
然后要
重新装一个，重新装一个这样的插头呢？
要怎么办啊？我现在很饿啊。
有这个插头啊，
放这里啊。
这里有黑色的插头啊。
<laughs> ออฟฟิศเดี๋ยวเก็บออฟฟิศคุณผู้ชมอย่าเพิ่งบ่นนะ Try again, try again. เอ๊ะ not working.
你就这样。
Try, try, try. Yeah. Okay. Okay, okay, okay. Working, working, working. อยากกิน เดี๋ยวกลับมาเอาเอออันนี้ต้องใช้อ่ะ อันนี้ก็ต้องใช้เนาะ ใช้ทำอะไรดีวะ ค่อยไปหา ค่อยไปหาจุดประสงค์ตอนตอนอยู่ออฟฟิศแล้วกันนะ ซื้อไปก่อน <laughs> โอ๊ยฉันเป็นโรคจิต ฉันยอมรับ